ในสายตาเขามองแค่เพียงคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ใครที่ในสายตาของเขามองหาแค่เพียงคุณ ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมแล้วก็ แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลมนะคะ บุคลิกความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆ ไม่พูดเยอะ ไม่ขี้บ่น ไม่จู้จี้ ไม่จุกจิกนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผล นิ่งๆเงียบๆ ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ มีอะไรก็เก็บไว้ซ่อนไว้ เก็บซ่อนอาการ ไม่ค่อยบอก ไม่ค่อยพูดถึงความรู้สึกส่วนลึกของตัวเองสักเท่าไหร่ เป็นคนที่พร้อมจะปกป้องแล้วก็ดูแลคนอื่น แต่ส่วนหัวใจหรือว่าความรู้สึกของตัวเอง เลือกที่จะปกปิดหรือว่าปกป้องตัวเองตามลำพัง ไม่รบกวนใคร ไม่บอกให้กับใครนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ในสายตาของเขามองแค่เพียงคุณนะคะ เขาคือใครนะคะ คนที่สายตาของเขาจ้องมองแค่เพียงคุณ The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สองดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน Temperance พลังงานของคนราศีธนู มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน มาครบทั้งสี่ธาตุ พลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่จริงใจมากๆ ชัดเจนจริงใจ ร่าเริงสดใสนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่ให้กำลังใจกับคุณ อยู่เคียงข้างคุณ แม้ว่าในความรักระหว่างคุณกับเขา บางคู่อาจจะเป็นรักทางไกล พลังงานของคนคนนี้คอยห่วงใย คอยรับฟัง แล้วก็รับรู้ถึงความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกส่วนลึกของคุณดีมากๆนะคะ บางคู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่เงียบนะคะ พูดน้อย คนเงียบๆสองคนนะคะ ที่เข้าใจกันและกันจากการกระทำนะคะ ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ แค่มองตาก็เข้าใจนั่นเอง เพราะว่าคุณมีสี่ดาบ เขามีสองดาบเนาะ ก็อาจจะเป็นคนที่ต่างคนต่างเงียบนะคะ แต่รับรู้ได้ หากว่าอีกคนนึงมีปัญหา มีอุปสรรค จากที่เงียบอยู่แล้วนะคะ หากว่าเงียบมากกว่าเดิมนั่นคือต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นคนที่อาจจะเซนส์แรงเหมือนกันทั้งคู่นะคะ แต่ว่าบางคู่ก็อาจจะเป็นรักทางไกลที่มีปัญหามีประเด็นกันอยู่ มีการนิ่งเงียบ มีความคาราคาซังในความสัมพันธ์นะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ ไม่มีใครทักหากันก่อน ไม่มีใครยอมอ่อนให้กับกันก่อนก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่า หากว่ามีปัญหามีประเด็นกันแบบนี้ ทำไมนะคะ ในหัวใจของเขา ในสายตาของเขายังคงมีแค่เพียงคุณนะคะ เพราะอะไรนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ หนึ่งเดียวในหัวใจนะคะ รักแล้วก็คือรักเลยไม่เปลี่ยนแปลง พลังงานของเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้อยู่แล้วนะคะ หากว่ามีปัญหามีประเด็นก็แค่เลือกที่จะนิ่งจะเงียบ หากว่าใจดีหรือว่าอาการดีขึ้น อาการทางใจดีขึ้นก็พร้อมที่จะกลับมาพูดมาคุยกันเหมือนเดิมนะคะ เจ้าของหัวใจของกันและกัน คนที่รู้ใจกันและกัน แม้ในยามที่จะไม่เข้าใจก็ยังเข้าใจความเป็นตัวตนหรือว่าความรู้สึกลึกๆของกันและกัน พลังงานของคุณทั้งคู่หากว่ามีปัญหา มีความไม่เข้าใจเป็นคู่ที่จะไม่ทะเลาะกันนะคะ แต่จะนิ่งจะเงียบให้เวลากันและกันได้คิดได้ทบทวนนะคะ สถานการณ์ดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้น ค่อยกลับมาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ปรับความเข้าใจแก้ไขปัญหานะคะ ทักมาติดต่อมาก็ได้นะคะ รักกันใหม่นะคะ มาปรับปรุงความรักกันใหม่นะคะ แล้วก็ หัวใจมีกันและกันนะคะ มีแค่กันและกัน ไม่ว่าจะโกรธกันงอนกันยังไงก็ตามนะคะ ต่างคนต่างไม่มีใครยังไงก็กลับมาหากัน ยังไงก็มีแค่กันและกันนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาบางคู่นะคะ อาจจะมีปัญหามีประเด็น โกรธกันอยู่งอนกันอยู่ ไม่เข้าใจกัน ก็เลยนิ่งเงียบนะคะ ให้เวลากันและกัน ได้คิดได้ทบทวนหัวใจตัวเองนั่นเอง ไม่มีใครคิดที่จะปล่อยมือจากกัน แค่มีปัญหา แค่มีความไม่เข้าใจ รอเวลาผ่านไป รออารมณ์เย็นนะคะ ก็กลับมาพูดมาคุยกัน เป็นแบบนี้อยู่แล้ว วิธีการแก้ไขปัญหาของคุณทั้งคู่ ก็คือจะยังไม่ปรับความเข้าใจตอนที่อารมณ์ร้อน ให้เวลากันและกันนะคะ ต่างคนต่างนิ่งไปก่อน ปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกกันก่อน ตอนที่พร้อมค่อยคุยค่อยปรับความเข้าใจ เพราะว่าต่างคนต่างมั่นใจในกันและกันว่าจะไม่ปล่อยมือจากกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีประเด็นหรือว่าไม่ได้ทะเลาะกัน เป็นคู่ที่พูดกันน้อยมากๆ แต่ว่าเน้นการกระทำนะคะ พลังงานของคุณทั้งคู่ที่ขึ้นมาต่างมีกันและกันอยู่แล้ว ไม่มองหาใครคนอื่นเลยนะคะ มองแค่กันและกัน คุณก็มีเขา เขาก็มีคุณ ในขณะเดียวกันคนอื่นที่มองเข้ามาหาคุณทั้งคู่ ก็ไม่มีใครเข้าใจในความนิ่งในความเงียบของคุณทั้งคู่เหมือนกัน เป็นคู่ที่ศีลเสมอกัน มองตาก็เข้าใจนะคะ ใครไม่เข้าใจคุณ ใครไม่เข้าใจเขา แค่คุณสองคนมองตากันก็เข้าใจกันและกันแล้วนั่นเองนะคะ